Yeah. My life be like. Yeah. My life be like times like these that make me say, Lord.
สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ New Suzuki Smash Fi Next Edition กันค่ะ ด้วยดีไซน์ใหม่ล่าสุดที่จะพาทุกคนไปได้ทุกที่ที่ใจต้องการ จะสุดปังแค่ไหน ไปดูกันเลย รถจักรยานยนต์ครอบครัวที่ตอบสนองการใช้งานได้อย่างสูงสุด มาพร้อมสี two-tone ใหม่ล่าสุด สี่ สี สี่ สไตล์ Signature Blue สีน้ำเงินเขียว สปอร์ต เร้าใจ สไตล์ sport bike ซูซูกิ White Burgundy สีขาวแดง หรูหรา มีระดับ Thunder Smoke สีเทาเหลือง สปอร์ต ทันสมัยดึงดูดทุกสายตา Kabuki Black สีดำขาว คมเข้มดุดัน มาพร้อมกับเทคโนโลยีเครื่องยนต์ แอล อี เอ พี ขนาด หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ซีซี กับระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดอัจฉริยะ ด้วยเครื่องยนต์ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ระบบเกียร์แบบโรตารี่ สี่ ระดับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง หกสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร และยังสามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้อีกด้วย ภายนอกโดดเด่นด้วยดีไซน์ใหม่ทั้งคัน ไฟหน้าขนาดใหญ่ เรือนไมล์ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น พร้อมไฟบอกตำแหน่งเกียร์ อ่านง่ายชัดเจน ที่เก็บของใต้เบาะอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตแบบ ห้า ก้าน ยกระดับความปลอดภัยด้วยดิสเบรกหน้า แถมยังเพิ่มความสะดวกสบายด้วยระบบสตาร์ทมือ บวกกับระบบกุญแจนิรภัย สอง ชั้น ปลอดภัยทุกครั้งที่จอด และทั้งนี้ทาง Suzuki ยังรับประกันทั้งคัน สาม ปี หรือ สามหมื่น กิโลเมตร และยังกล้ารับประกันอุปกรณ์ระบบหัวฉีดถึง ห้า ปี หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook SuzukiSociety Thailand Instagram SuzukiSociety Thailand และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิมอเตอร์เซล ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิใกล้บ้านท่านได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ override เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย